ระบบหายใจของคน คนเราต้องหายใจเพื่อให้ได้ออกซิเจนไปใช้ในการสร้างพลังงาน ระบบหายใจของเราทำหน้าที่นำออกซิเจนเข้าไป และขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา โดยมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด ซึ่งอยู่ในทรวงอก มาดูว่าอากาศจากภายนอกผ่านที่ใดบ้าง ก่อนจะถึงบริเวณแลกเปลี่ยนแก๊สในปอด และจากปอดออกสู่ภายนอก อากาศจากภายนอกผ่านทางช่องจมูกหรือ nostril เข้าสู่โพรงจมูกหรือ nasal cavity ซึ่งมีเมือกและขนคอยสกัดกั้นอนุภาคต่างๆที่หลุดเข้าไป ลงสู่คอหอยหรือ pharynx ซึ่งเป็นทางผ่านร่วมของทั้งอากาศและอาหาร ถ้าไม่มีการกลืนอาหาร ช่องกลอทิสจะเปิดให้อากาศผ่านกล่องเสียงหรือลาริงเข้าสู่ท่อลมหรือเทรเคีย ซึ่งเป็นอวัยวะที่มีผนังหุ้มแกนวงกระดูกอ่อน เปิดเป็นช่องให้อากาศผ่านได้ตลอดเวลา ภายในกล่องเสียงมีสายเสียงหรือ vocal cord เมื่อกล้ามเนื้อกล่องเสียงหดตัวดึงสายเสียงทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเป็นเสียง เสียงสูงต่ำเกิดจากความตึงของสายเสียง ยิ่งตึงมากเสียงยิ่งสูงมาก จากท่อลมแยกเป็นหลอดลมหรือบลองคัส พหูพจน์คือบลองไค เข้าปอดซ้ายและขวา แล้วแตกแขนงย่อยออกเป็นหลอดลมฝอย หรือบลองคิโอ ซึ่งตลอดทางเดินอากาศจะบุด้วยเซลล์เยื่อบุผิวชนิดสร้างเมือก ที่คอยดักจับอนุภาคต่างๆ ที่ผ่านเข้าไปถึงบริเวณนั้นไว้ แล้วพัดพากลับออกมา โดยเซลล์เยื่อบุผิวชนิดที่มีขน หลอดลมฝอยภายในปอด แตกแขนงออกเป็นแขนงเล็กลงเล็กลง ปลายแขนงที่เล็กสุดจะมีลักษณะเป็นถุงลมหรือ อัลวิโอลัส ซึ่งมีผนังบาง ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สกับหลอดเลือดฝอยที่อยู่ล้อมรอบ ซึ่งมีทั้งแขนงของหลอดเลือด pulmonary vein และ pulmonary artery ถ้าเอาพื้นที่ผิวของถุงลมแผ่ออก จะมีพื้นที่แลกเปลี่ยนแก๊สประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตร หรือประมาณ สี่สิบ เท่าของพื้นที่ผิวกายเราทั้งตัว เราเอาอากาศเข้าปอดได้อย่างไร อากาศเข้าและออกจากปอดของคนเราเรียกว่าการหายใจหรือ breathing เกิดขึ้นจากความดันที่แตกต่างกันระหว่างความดันอากาศภายในปอดกับความดันของอากาศภายนอก ในภาวะปกติเมื่อหายใจเข้า กล้ามเนื้อสองชุดคือ กล้ามเนื้อที่ยึดอยู่กับกระดูกซี่โครงหดตัว ยกกระดูกซี่โครงขึ้น และกล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว ดึงแผ่นกระบังลมลงข้างล่าง ทำให้ทรวงอกขยายออก ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศในช่องอกลดลง อากาศในปอดซึ่งมีความดันสูงกว่าในช่องอก จึงดันปอดให้ขยายออก ส่งผลให้ความดันอากาศภายในปอด ลดลงต่ำกว่าความดันของอากาศภายนอก ดึงอากาศจากภายนอกสู่ปอด ซึ่งเป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่ของอากาศ จากที่ที่มีความดันสูงไปสู่ที่ที่มีความดันต่ำ เป็นการหายใจแบบที่เรียกว่า negative pressure breathing ซึ่งพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป เมื่อกล้ามเนื้อทั้งสองชุดคลายตัว ปริมาตรทรวงอกลดลง ความดันในช่องอกสูงขึ้น ดันปอดให้แฟบลง ทำให้ความดันอากาศภายในปอดสูงขึ้น ดันอากาศออกสู่ภายนอก เป็นการหายใจออก แล้วปอดเราจุอากาศได้มากแค่ไหน ปอดเราจุอากาศได้ประมาณ หกพัน มิลลิลิตร เราไม่สามารถหายใจจนอากาศออกจากปอดทั้งหมดได้ หลังการบังคับให้มีการหายใจออกเต็มที่ ภายในปอดของเราก็ยังคงมีอากาศเหลืออยู่ส่วนหนึ่งตลอดเวลา มาดูปริมาตรอากาศที่เราหายใจเข้าออกแต่ละครั้งว่า มีการแบ่งเป็นส่วนๆอะไรบ้าง การวัดปริมาตรอากาศที่เราหายใจเข้าออกทำได้ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า สไปโรมิเตอร์ ซึ่งสามารถบันทึกปริมาตรอากาศที่เราหายใจเข้าและออกแต่ละครั้งออกมาเป็นรูปของกราฟ ในขณะพัก ปริมาตรอากาศที่เราหายใจเข้าออกแต่ละครั้งเรียกว่า tidal volume หรือปริมาตรหายใจปกติมีประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร เราสามารถบังคับตัวเองให้หายใจเข้าออกเต็มที่ได้ โดยปริมาตรอากาศที่หายใจออกเต็มที่ หลังจากหายใจเข้าเต็มที่ เรียกว่า vital capacity หรือความจุปอดปกติ มีปริมาตรประมาณ สี่พันหกร้อย มิลลิลิตร ซึ่งโดยทั่วไป ความจุปอดปกติของผู้ชายจะมีมากกว่าผู้หญิง หลังจากที่หายใจออกเต็มที่แล้ว ยังมีอากาศค้างอยู่ในปอดอีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เรียกอากาศจำนวนนี้ว่า residual volume หรือปริมาตรตกค้าง ศูนย์ควบคุมการหายใจ ระบบประสาทเป็นตัวควบคุมการหายใจ ซึ่งมีสองแบบคือ แบบที่หนึ่ง เป็นแบบอัตโนมัติ โดยมีศูนย์ควบคุมอยู่ที่สมองส่วนเมดัลลาออบรองกาตาและพอน โดยกระแสประสาทจากเมดัลลาออบรองกาตาลงมากระตุ้นให้กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครง และกล้ามเนื้อกระบังลมหดตัว เกิดการหายใจเข้า และเมื่อกล้ามเนื้อคลายตัว เกิดการหายใจออก ซึ่งทำให้ในภาวะปกติ เราจะหายใจเข้าออกประมาณนาทีละ สิบสองถึงสิบหก ครั้ง และสมองส่วนพรจะคอยกำกับให้การหายใจเข้าออก สลับกันไปเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทั้งเวลาหลับและตื่น เมื่อเราออกกำลังกาย ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด และในของเหลว ในสมองและไขสันหลังที่เพิ่มขึ้น มีความเป็นกรดมากขึ้น หรือ พี เอช ลดลง ภาวะดังกล่าวจะไปกระตุ้นเมดัลลาออบรองกาตาให้เพิ่มทั้งอัตราและความลึกของการหายใจ ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้น นอกจากจะไปกระตุ้นเมดัลลาออบรองกาตาให้กระตุ้นอัตราการหายใจแล้ว ยังไปกระตุ้นตัวรับที่ผนังหลอดเลือดใหญ่ เอออตา และหลอดเลือดคารอติดอาร์เทอรี ให้ส่งกระแสประสาทไปยังเมดัลลาออบรองกาตา กระตุ้นให้เพิ่มอัตราและความลึกของการหายใจได้อีกทางหนึ่ง แล้วปริมาณออกซิเจนที่ลดลงมีผลต่อการหายใจหรือไม่ ปริมาณออกซิเจนในเลือดที่ต่ำมากๆ ก็จะไปกระตุ้นตัวรับที่ผนังหลอดเลือดทั้งสอง ให้ส่งกระแสประสาทไปกระตุ้นเมดัลลาออบรองกาตา ให้เพิ่มอัตราการหายใจได้เช่นกัน เช่นในกรณีที่คนปีนภูเขาสูง การควบคุมการหายใจแบบที่สอง เป็นการควบคุมภายใต้อำนาจจิตใจ โดยสมองส่วน cerebral cortex hypothalamus และสมองส่วน cerebellum จะควบคุมให้เราสามารถปรับการหายใจให้เหมาะสมกับพฤติกรรมต่างๆของร่างกาย เช่น การพูด การร้องเพลง การเป่าแตร การว่ายน้ำ การดำน้ำ หรือการกลั้นหายใจ ซึ่งการควบคุมดังกล่าว เราสามารถจะควบคุมได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น และความสามารถในการควบคุมก็ทำให้ได้มากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละคน การจามและการไอ การจามเป็นนกลไกป้องกันของร่างกาย เกิดแบบอัตโนมัติ เกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมในอากาศเข้าไปในโพรงจมูก สิ่งแปลกปลอมจะไปกระตุ้นปลายประสาทบริเวณโพรงจมูก ส่งกระแสประสาทไปยังศูนย์จามในสมอง ทำให้เกิดการจาม การจามเกิดจากกล้ามเนื้อหายใจหดตัวอย่างรุนแรง ความดันภายในปอดสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ดันอากาศผ่านออกทางจมูกอย่างรุนแรง และเกิดเสียงดัง ขับสิ่งแปลกปลอมออกสู่ภายนอก การไอ เป็นนกลไกการป้องกันร่างกายเช่นเดียวกับการจาม เกิดโดยอัตโนมัติ ศูนย์ควบคุมการไออยู่ที่สมอง เมื่อมีสิ่งรบกวนทางเดินอากาศ บริเวณกล่องเสียง ท่อลม และหลอดลม หรือการหายใจเอาฝุ่นละออง สารเคมีเข้าไป หรือเกิดการอักเสบของทางเดินอากาศส่วนล่าง จะเกิดการไอ เพื่อขจัดสิ่งรบกวนเหล่านั้นออกทางปาก การไอเริ่มจากการหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นกล้ามเนื้อหายใจหดตัวอย่างแรงทันที ขับอากาศจากปอดออกทางปาก การดูแลปอด เนื่องจากปอดเป็นอวัยวะในการนำออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย เพื่อให้เราดำรงชีพอยู่ได้อย่างปกติสุข จึงเป็นอวัยวะสำคัญยิ่ง เราจึงควรถนอมปอดของเรา โดยเลี่ยงการทำลายปอดด้วยวิธีต่างๆ เช่น การสูบบุหรี่ ซึ่งนอกจากจะทำลายปอดตัวเองแล้ว ยังทำลายปอดของผู้อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย อัตราการหายใจในสัตว์ชนิดต่างๆ สัตว์ที่มีอัตราเมตาบอลิซึมสูง หมายถึงสัตว์ที่มีอัตราการเผาผลาญในร่างกายสูง ได้แก่สัตว์ที่ต้องใช้พลังงานมาก การหายใจระดับเซลล์จึงต้องใช้ออกซิเจนมาก อัตราการหายใจของสัตว์พวกนี้จะสูงกว่าสัตว์ที่มีอัตราเมตาบอลิซึมต่ำกว่า สรุป ระบบหายใจของคนเราทำหน้าที่นำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อให้เซลล์ต่างๆนำไปใช้สร้างพลังงาน และขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา โดยมีปอดเป็นอวัยวะแลกเปลี่ยนแก๊ส และมีระบบหมุนเวียนเลือดเป็นผู้ลำเลียงแก๊สไปให้เซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย คำที่ควรทราบ Nostril รูจมูก Nasal cavity ช่องจมูก Pharynx คอหอย Larynx กล่องเสียง Vocal cord สายเสียง เทรเคีย ท่อลม บลองคัส พหูพจน์ บรองไค หลอดลม บลองคิโอ หลอดลมฝอย อัลวิโอลัส พหูพจน์ อัลวิโอไล ถุงลม สไปโรมิเตอร์ Tidal Volume ปริมาตรหายใจปกติ Vital Capacity ความจุปอดปกติ พอน Medulla oblongata Aorta Carotid Artery